เคสนี้เสริมหน้าอกด้วยซิลิโคน Motiva สามร้อยสามสิบห้าซีซีนะคะก่อนทำนะคะ คนไข้นะคะมีเต้านมนะ เน้นไปอยู่ที่ด้านล่าง เนินหน้าอกหายไปนะคะ แล้วก็แทบที่จะไม่มีเนินเลยนะคะ หลังทำทันทีค่ะ เนินหน้าอกอวบอิ่มขึ้น กลับมามีเต้านมที่กลมสวย แต่ไม่เป็นบล็อก และก็มีความนิ่มความเป็นธรรมชาติ และที่สำคัญกระชับชิดด้วย และเคสนี้ค่ะ คุณหมอใช้เป็นเทคนิคพลิกบาดแผลกับราวนมให้เป็นตำแหน่งเดียวกันไม่ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง พร้อมกับเทคนิคพิเศษใช้กรวยนมใส่ซิลิโคนเข้าไปทำให้บริเวณบาดแผลของเราเล็กได้มากขึ้น เปิดปากแผลด้วยตัวเลเซอร์เลือดออกน้อย แผลอยู่ใต้ราวนมทั้งสองข้าง แผลเล็กเย็บซ่อนไหม โดยที่ไม่ต้องใส่สายเดนไม่ต้องหิ้วสายระบายเลือด เสริมหน้าอกที่เอดลี่บอกเลยว่าไม่เจ็บเหมือนสิบล้อทับแน่นอน ผ่าตัดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ มีทีมแพทย์ ทีมพยาบาลดูแลตลอดเคส ผ่าตัดในห้องผ่าตัดใหญ่ปลอดเชื้อที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข ถ้าเลือกที่จะสวยเลือกที่จะมั่นใจ แนะนำไอดอลลี่คลินิกสุราษฎร์ธานีนะคะ